สวัสดีครับ วันนี้จะมาปล่อยว่าวสองห้องนะครับ นี่ครับ คนวิ่งอยู่นู่นนะครับ อันนี้คนวิ่งตามนะครับ นี่ครับว่าวเขาตัวน้อยๆนี่ครับ ไปผูกเขาเชือกว่าวก่อนนะครับ อ่ะจับว่าวให้ไว้อยู่บ่เอาเอาไว้นี่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวหาเชือกว่าวก่อนนะครับ ไหนวะ ได้เชือกแล้วนะครับ กำลังจะเอามามัดว่าว ตัวนี้เป็นสนูหวายเล็กนะครับ หวายเล็กแต่ยาวนะครับ หวาย เอามัดเข้าว่าวก่อนนะครับ ฮะ อยู่ใส่ อ่าครับจะปล่อยแล้วนะครับ พร้อมวะ เอ้า โอ้ เอาใหม่ครับแก้ตัว เมื่อกี้เสือพลาดนิดนึง นั่นครับว่าวตัวเล็กๆคนเอาว่าวไม่ไหวครับ <laughs> โอ้ยหางติดเกือบ เอาใหม่ครับเอาใหม่ โอ้ย เอาแล้วนะครับ หนึ่ง สองไป ไปแล้วครับ นี่ครับคนวิ่ง นะครับว่าว อ้าวขาดครับผม ขาดครับผม จบครับผมเรียบร้อย
อัดได้แค่เออสิบนาที
ทางนี้ว่าวเป็นไงครับเด็ก
สวัสดี
คลิปนี้ก็ขอบคุณครับ